ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านนะครับเนาะ และก็ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมครับคลิปวิดีโอนี้อยู่ในขณะนี้นะครับ เหรียญนี้ครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่กาหลงนะครับ หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วครับผม อายุครบนะอะไรเนี่ย81 ปีแล้วครับ ผมอ่านไม่ค่อยชัดเท่าไหร่สายตาไม่ค่อยดีเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเหรียญเจริญลาภนะฮะเป็นเหรียญเจริญลาภหลวงปู่กาหลงครับ หลวงปู่กาหลงทางหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วเนี่ยเป็นพระเกจิอาจารย์ที่โด่งดังและโดดเด่นเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสนะได้ไปไหว้ท่านนะตอนที่ท่านกำลังยังมีชีวิตอยู่นะที่วัดเขาแหลมนะครับ ที่สระแก้ว นี่ผมก็ไปนะครับเนาะก็ได้มีโอกาสไปไหว้ท่านครับ วันนี้ได้เหรียญนี้มาครับเหรียญเจริญลาภนะได้ลูกค้าได้เอามาเลี่ยมครับก็เลยก็ได้ถ่ายเป็นวิดีโอมานำให้เพื่อนๆนะได้ชมกันครับเหรียญนี้ด้านหลังนะฮะจะมีสมเด็จพุทธจารย์โตอุ้มบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมด้านหลังครับ นี่นะครับเนาะเป็นเหรียญด้านหลังจะเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตครับพรหมรังสีนะฮะรุ่นเจริญลาภครับผมเห็นไหมครับ วัดเขาแหลมจังหวัดสระแก้วเนี่ยเหรียญเจริญลาภนี้ก็พุทธคุณครับทางด้านโชคลาภนะครับ โชคลาภเป็นลาภใหญ่ครับ ก็ประวัตินะครับคนที่เคยอันนี้เป็นประวัติบอกเล่านะครับเนาะคนที่ได้บูชาเหรียญนี้ไปเขาก็มีการได้โชคได้ลาภนะก็หลากหลายกันเลยทีเดียวครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่อุ้มบาทอันนี้คือมีกินมีใช้ไม่หมดแน่นอนครับสำหรับตามความเชื่อนะเรื่องบาทนะที่เป็นพระอุ้มบาทเรืออะไรนี่ครับเนาะก็คือเป็นเมตตามหานิยมโชคลาภเงินทองอยู่แล้วนะครับเนาะสำหรับเหรียญเจริญลาภนะรุ่นเจริญลาภนี่สวยมากนะฮะสวยงามมากเลย เป็นเหรียญที่สวยงามมากครับก็ผมก็เอานำมาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับเนาะสำหรับเหรียญเจริญลาภหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วครับชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะบ้านสวนเลี่ยมพระเชือกถักแล้วก็ช่างกรไว้ด้วยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ